มาแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมกอล์ฟแบกเป้พาเที่ยว หรือตามใจฉัน Up to you นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาร้านก๋วยเตี๋ยวไส้อ้อมเมืองนะครับ ในร้านก๋วยเตี๋ยวไส้ก็เป็นร้านธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ แล้วเรามาดูเมนูของร้านก๋วยเตี๋ยวไส้นะครับ แล้วก็ร้านปกติครับ ก็มีผักสดวางไว้นะครับ หรือว่าเราต้องไปเอาเองนะครับ และที่พีคที่สุดของร้านก๋วยเตี๋ยวไส้คือผมชอบที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ มียอควายครับ นี่มียอควายนะครับ โอ้ มีไส้รวมนะครับ หรือว่าเครื่องในรวมนะครับ นี่เนื้อเน้นๆนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ และผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดคือเอ็นแก้วนะครับ นี่ ไส้นุ่มๆนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบก๋วยเตี๋ยวไส้นะครับ แวะมาได้เลยครับ สำหรับร้านนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเพิ่งมาเคยมานั่งเลยนะครับ คือเป็นร้านที่กำลังหิวครับ โมโหหิวก็เลยมาแวะ มาจิมดูนะครับ นี่ดูก๋วยเตี๋ยวไส้เปิ้น มีไส้ครับผม อื้อหือ ใจ้ธรรมดานะครับ สำหรับใครที่ชอบไส้ก็ ผมจิมดูแล้วคือมันโอเค รสชาติสำหรับก๋วยเตี๋ยวไส้เชียงใหม่มันก็มีเยอะ แต่ว่าแนะนำร้านนี้ละกันครับ ผมจิมดูมันรสชาติมันใช้ได้เลย หวาน นุ่ม กลมกล่อมนะครับ ระหว่างที่กินไปก็ปรุงไป จิมไป กินไป ซดน้ำไป กลนไป กินไปนะครับ เติมไปตามปกติของคนเมืองนะครับ คนเมืองถึงชอบ ถึงจะอร่อยมอกใด ถึงปรุงเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นปกติของอะหยังหัวคนเมืองตึงแอ้นะครับ กินไป กลนไปนะครับ กินไปกลนไปนะ กลนไปแล้วก็จิมไปนะครับ แล้วก็จิมน้ำ ซดน้ำไปเหียหน่อยนะครับ สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับ อยู่เส้นแถวอ้อมเมืองนะครับ สำหรับใครที่อยากฮู้หรืออยากกิน อยากลอง อยากจิมเหมือนผมนะครับ เอาง่ายๆเลยครับ เสิร์ชใน Google ครับ ก๋วยเตี๋ยวไส้อ้อมเมืองนะครับ จัดว่าเด็ดนะครับ ตามป้ายเลยนะครับ ลองเซาะดูนะครับ ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวไส้สำหรับขี้เหล้าหรือใครแฮงๆเนี่ย ผมแนะนำมาร้านนี้นะครับ ดู มีเอ็นแก้วครับ เอ็นแก้วของเปิ้นนี่ผมบอกเลยว่าขบแล้วแบบนุ่มครับ ละลายในปากเลยครับ บ่อยากจะโม้ บ่อยากจะคุย ถ้าอยากกินก็ลองมากินคนเดียวเน้อนะครับ สำหรับคนที่อยู่เชียงใหม่นะครับ พิกัดก็คือเชียงใหม่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวไส้เชียงใหม่แน่นอน ลำขนาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวแบบบ่ได้ตั้งต้นตั้งตั๋วเลยครับ คือแค่อยากเข้าก็เลยมาแวะจิมดูก๋วยเตี๋ยวไส้ แต่สรุปว่ามันเด็ดนะครับ ผมก็เลยสุดยอด ผมก็เลยอยากให้คนอื่นหรือใครที่มันชอบก๋วยเตี๋ยวไส้ของผมเนี่ย ลองมากินดูนะครับ เลยถ่ายลงคลิป ตัดต่อแบบกะโหลกกะลาให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับใครชอบไส้ แนะนำร้านนี้ จบข่าวนะครับ อยากฮู้ก็เสิร์ชใน Google นะครับ สำหรับในคลิปนี้ แล้วก็คือนี่คือป้อครัวนะครับ ป้อครัว ก็คือลุงเปิ้นคือแบบผมบ่ฮู้ว่าทำมากี่ปีครับ แต่ว่าถูกปากผมมาก และนี่คือการการันตีของความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ ถ้ามันบ่ลำแต๊ ผมบ่ซดน้ำแต๊ๆนะครับ ผมบอกเลย ยกขึ้นหัวเลยนะ แล้วก็ยกนิ้วหื้อเลยครับ สำหรับร้านนี้นะครับ ใครอยู่เชียงใหม่ผ่านมา หรือว่าผ่านไปก็เข้ามาลองชิมดูได้นะครับ ว่าจะอร่อยอย่างที่ผมรีวิวไว้ก่อนนะครับ บ่ได้หยังจากการรีวิวครับ แต่ว่าชอบนะครับ มันอร่อย โอเค บาย